ปล่อยคิตตี้คนเดียว
เหรอ
ถ้าหนูจะปล่อยคิตตี้คนเดียว ค่ะทุกคน
วันนี้ปีใหม่มาทำอะไรเนี่ย
มาจุด
มาจุดอะไร
มาจุดอะไรแม่
มาจุดประทัด
ใช่
แล้วก็ซื้อโคมไฟเนาะเอาไปได้มาจากไหน
นี่ เราไปเอาบ้านโรงเรียนมาแม่
เหรอ วันนี้เป็นวันออกพรรษาเนาะปีใหม่มาซื้อประทัดที่อำเภอบ้านดุงเนาะ
พ่อจ้อย
เอาวิ่งวิ่งไปหาพ่อ ปีใหม่เอาไหนอ่ะ
อันนี้อะไรเท่าไหร่ครับ มันมีจากนัดครับนี่
มีแปดนัดใหญ่
อันละ250 บาท มี8 นัดใหญ่ๆบอก เอาอันนี้หนึ่งอัน
คืออะไรอ่ะ
อันนี้ไฟสีไฟเย็นจ้ะลูกไฟเย็นจ้ะ
ไหนเนื้อไหน
ๆนี่อันนี้ไฟสีนะ
แล้วทีนี้ก็เอาโอ่งไปด้วยทีนี้มาเลือกเอากระเทียมหน่อย เดี๋ยวพ่อเอานี่ให้กัน
เอาเยอะไหมอ่ะ
ยิงเอาสีได้ลูก
ใส่นี่ให้พี่
เออเอาใส่ตะกร้าให้พี่เขา
อันนี้มันเสียงดังเลยเรียนอยู่บ่ ฮะ มันคือปุ่งปังเลย
กี่อันแล้วนั่น
คือบอกกระเทียมน้ำน้องไม่เอาข้าวมันก่อนมัน ไม่เอาข้าวมันก่อนก็ได้
พอยัง พอยังอันนี้ไหมนี่
จะเอาอันนี้เรา
อันนี้ไปจุดตอนกลางคืนสวยได้เนี่ย
มันติดระเบิดจุดนี้
อันนี้นะ
ถามคนตัวพ่อบ่ลูก ถามคน อยู่ไหนเนาะคิตตี้หนูอยู่ไหนเนาะพ่ออยู่คิตตี้อยู่ไหนเนาะนี่ไงคิตตี้สีชมพูเฮ้ยเฮ้ย
เอาไหม
เอาไหมเนี่ย
ข้างหน้าคิตตี้เขา
เอาไหมเอาคิตตี้ไหมเออเอาคิตตี้เอาคิตตี้หนึ่งชุด
เอาแล้วทำไมไม่มองอ่ะมองอะไรอ่ะมองอะไรเราอ่ะ
สีชมพูแล้วอะไรอีก เอาคิตตี้แล้วอะไรอีกเลือกก่อนเลือกก่อน เอาผมเคโลไหม
ก็นั่นไงมันก็มาเป็นชุดแล้วนี่
อันนี้ก็มีในนี้ก็มีเคโลค่ะ
เออโอเคโอเค
ได้ละ ได้ทั้งโคมทั้งประทัดละ
เดี๋ยวเขาโอนขึ้น
ดูกระโพกหนูสิเนี่ย มันเป็นรถถัง ไหนดูสิเอาไหมเพื่อนๆดูสิ
เป็ดห้อง
หนูจะจุดยังไง
อันใดเจ็บเลย
ต้มต้มต้ม
อ๋อเพลงสนะ
หนูจะเล่นเป็นไหม เอาไปพี่แป้งจุดให้ดูสักอันไป
โอ้ยซื้อให้หน่อยมาจุดแต่ว่า
เห็นไหม
อันนี้ปุ่มอะไร
ฮะ
ปุ่มมันคืออะไรพี่ขอหนึ่งได้ไหม
มันก็จะเป็น จุดตรงเนี้ยแล้วก็จะแตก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 
ขอหนึ่ง นี่คืออะไร คืออะไรกระเทียม
ไปรอดูปีใหม่จุดก่อน ว่ามันจะเป็นยังไงรถถังมา
กระเทียมแบบนี้อันนี้
ไป เอาคนละอัน
ไม่นี่
โอเค
ไม่นี่เอฟ
ตอนนี้ปีใหม่กำลังเล่นกระโพกเล่นประทัดอยู่ ฤดูการเล่นกระโพกกับพ่อหยาม ไปสิปีใหม่ ปีใหม่ไปเล่นใกล้ๆไปดูพ่อหยามเล่นสินะ เร็วเร็วเร็
เทียนมอด
สนุกมากมาก
นั่นไง
เทียนมอดเทียนมอด
นั่นไงเทียนดับแล้ว
เออเอาเทียนมาไหม
ตาสิจุด
โอเคจ้ะ
ว้า
ตาจะจุด อันนี้ดูตา
หนูอยากขึ้นน่ะว่านี่คือตาใจกันมั้ย
อันนี้เด็กๆห้ามเล่น
หนูอยากขึ้นไปข้างบนน่ะ
ต้องให้ผู้ใหญ่เล่นอย่างเดียว
อยากทำอ่ะ ขึ้นข้างบนนะอยากทำ
เรียบร้อยขั้นตอนของตา อันนี้ตาจะหยุดรถถัง
มันเป็นยังไง
ไปในซื้อพวงมาลัยซื้อหยังไงที่บอก ไม่
มันทำไมบอกไปอ่ะ
ว่ายิงแล้วยิงแล้ว
รถถังยิงแล้วรถถังยิงแล้วยิงแล้วรถถังยิงแล้ว
ทางหน่อย
นั่นไงเรียบร้อยเสร็จไปแล้วหนึ่งคัน
อีกอันอีกขั้น
ตอนนี้พี่ขิงจะเล่นผู้น้อยเอาให้ติดเอาให้ติดยืนไป ยืนออกไป
ไปด้วยเฟซ
หนึ่งสอง แมว
พี่บอกว่าพี่อยู่
นั่นไงเอาเอาเอา
ฮะ ดู
ดูดูดู หันออกไปข้างนอก
แม่อ้อยอยากเล่นอันนี้อ่ะ เนี่ย หนูเล่นมาสองรอบแล้ว
หนูเล่นเล่นหนูก็ไปจุดสิ นั่นเดี๋ยวดูพี่ขิงก่อน ตอนนี้ตากำลังจะปล่อยโคมแล้ว
อยากได้เป็นมาดิ ไปหมาไม่มี เอามีอะไรอ่ะ เนี่ย ของหนูนี่
นี่ไปจับกับตาไป จับกับตาไปจับคิตตี้กับตาไป จะขึ้นหรือไม่ขึ้นปีใหม่จะขึ้นไหม
ไม่
ไม่ขึ้นเลยเหรอ ไปแล้วไง
ไปแล้วไปไปไปขึ้นเอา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 
ไปไหมเนี่ย
อย่าโดนอะไรนะ
ขึ้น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 ้
ไปแล ว
อย่าโดนอะไรนะ
อย่าโดนอะไรนะ
ขึ้นสูงสูงนะ
ไปให้สูงๆเลยนะ
อย่าตกลงค่ะ
ปีใหม่อธิษฐานสิ
อธิษฐาน
อธิษฐานว่ายังไง
ได้
ขอให้ปีใหม่หายทุกข์หายโศก ความเจ็บความไข้หายไปกับโคมลอยไปกับโคมไฟเด้อ
โอ้ย ขอคงไปเด้อ
Okay.
ขอให้มีเงินเยอะๆอะไร
ใช่ไหม
ไม่ใช่ โอ้นู่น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 
ตาจะปล่อยละ ไปยังกบเคโลไปไหมไปไหม ไม่ไป รออีกแป๊บนึง
สงสัยแค่ตัวหนัก
เออควันยังไม่พอควันยังไม่พอ
เอาแล้วไปแล้วที่นี่
ไปไหม ไปไหม
ไปแล้ว
กบเคโลไปไหมไปแล้ว กบเคโลไปแล้วเอาปีใหม่ไม่ bye bye อ่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้ว
เอาตาจุดรถถังใครอ่ะตาจุดรถถังใครอ่ะ
ลงรถถัง
นั่นไงไปละ ไปละนั่นยิงละเริ่มยิงละ
โอ้อันนี้ขึ้นเร็วเว้ย
เรียบร้อยรถถังอ่ะ
ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
ตอนนี้ก็จะเป็นรอบที่สองแล้วพี่เฟสกลับไปแล้ว แต่ว่าการปล่อยโคมเรายังไม่จบ
เดี๋ยวกระโปงด้วยค่ะ
ไปไหมไปไหมไปไหม
ไปไป
ไปไหมเนี่ย
ไปพี่ใหม่ระวังมันมีน้ำนะ
โอ้
ระวังมันมีน้ำแล้วโดนหนูนะ
ไปแล้ว
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไปเลยจะออกจากหมู่บ้านแล้ว
หืมหืมหืม
มันจะไป
อย่าไปทำอย่าไปทำอย่าไปทำ
พ่อจะปล่อยพร้อมๆกันเยอะๆเลยเหรอ
ก็จะปล่อยสองตัวพร้อมกันเลย
เว้ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แดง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 เอ้ย แดงเหรอแม่
ติงละติงละ
นี่ พี่ก็มาถึงบ้านทำวันนี้แล้วนะ
เหรอทำอะไรอ่ะลูก
มา พ่อจะพาเปิดคม
หนูจะปล่อยโคมกับพ่อแล้วเหรอ่
หนึ ง
มันจะไปแล้ว
สองสาธุสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรให้ออกไปจากครอบครัวเสรภูมิด้วยเถิด
โอ๊ย
เอาหันหน้ามาดูซิรูปอะไรนะรูปอะไร
มา ปล่อย
รูปอะไรกบเคโร
ลูกกบเคโล ไปแล
ไปเล้ยไป
ว วู้
ไป
เอา
ไปไหมล่ะไปไหมล่ะ
ครั้งที่หนึ่ง
มันคิดถึงพ่อ
เหรอ
เออมันคิดถึงพ่อมันไม่ยอมไปเหมือนปีใหม่ใช่ไหม ดูของตาจะไปไหมนั่นน่ะ
เอา ถ้างั้นก็ไปเลย
เอา
กบเคโลสองตัวเอา
กบสองตัวจะไปไหมของตายังไม่ไป ไปแล้วของปีใหม่ไปแล้ว ของตาล่ะ ของตาตามก้นไปถึง
ขึ้นไม่ขึ้น
เอา ของตาเข้าพุ่มไม้แล้วนั่นน่ะ
ของพ่อไปแล้วหน่อยเห็นไหม โอ้ของพ่อไปส้วยจังเลย
หัวใจไปแล ว
เฮ้ยแมวกาฟิวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปตามมันลูก
อันนี้
ของ
ของกาฟิว
ของกาฟิว
แมว
ดูของตาสิไปยัง ไปยังไปแล้วตามก้นไปแล้ว
ออกจากหมู่บ้านแล้ว
จ้ะ
เออ
อีกอันหนึ่งออกจากหมู่บ้านแล้วนะ
ไปแล้ว
ของพระเจ้าอันนี้ของพระเจ้าเหรอ
ฮะ
จ้า
อันนี้คิตตี้ของเหรอ
คิงป้อยเราบ่ลูก
ขอคิตตี้
เออมันจะขาด
ขาดลูกขาด
ไปแล้วนุ่นสองอัน
เฮ้ยบ๊ายบาย
บายบาย
ขอสามใจด้วย
แน่ขอสามชาโคมเหรอ
อันนี้คิตตี้ของหนูนะเนี่ย
หนูจะไปเอง
เออหนูจะปล่อยเอง
คิตตี้ของปีใหม่ใช่ไหม โอเค ปีใหม่จะปล่อยเองนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มา
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ผมมาจับแม่ขิง
หิงมาจับให้ตา
ยิงนี่ไงนี่ได้พอเขียน
โอ้ย เด็กเตะ มัน
ร้อนไหมมันร้อนไหมจับดูซิพี่ใหม่มันร้อนไหม
ไม่ร้อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งไปจับมันนี่มาปล่อยกับพ่อตัวเนี้ย
ปล่อยตัวไหนก่อน
เพื่อนดับแล้ว
อ้อยมาเบิ่งตามันอยู่พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งให้แม่อ้อยดูก่อน นี่
<laughs> อะไรกาฟิล
กาฟิลแล้วตัวนี้ล่ะ
กาฟิลกับคิตตี้เหรอ
ตัวนี้อะไรตัวนี้คิตตี
Hello Kitty เย
้
อันนี้ของหนู
้
มันร้อนลูกมันร้อนอย่าไปใกล้
เอา กาฟิลอยากไปแล้วอ่ะกาฟิลอ่ะ
เฮ้ยกาฟิลจะขึ้นแล้ว
แม่ออกจากหมู่บ้านแล้ว
ไหนดู
ไปไหนโอ
จะออกจากหมู่บ้าน้แล้ว
ไปด้วยกันสองแล้ว กาฟิลอยากไปหรือยัง กาฟิลอยากไปหรือยังเอาพี่แป้ง
น้อง อยากไปแล้ว
ทำไมพี่แป้งมาไม่มาปล่อยกับเราอ่ะ
มาพี่จะไปเองนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ปล่อยคิตตี้คนเดียว
เหรอ
ถ้าหนูจะปล่อยคิตตี้คนเดียว หนูจะปล่อยจริงเลย
เออแล้วคิตตี้มันจะไปหรือยังอ่ะมันคิดถึงหนูแน่เลยจ้อยคิตตี้สิไปแล้วจ้อย
ไปแล้วเนี่ย
ไปแล้วของตาพ่อจ้อยเอาขึ้นยัง เอา
บอลอด
เอาเอา
ตาบลอด
เอาดูของตามันกลับมาแล้ว
ดูของปีใหม่จะขึ้นแล้ว
<laughs> คิตตี้พี่ใหม่จะขึ้นแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาพี่ใหม่
<laughs> คิตตี้ก็จะไปแล้วพี่ใหม่เอาคิตตี้จะไปก่อน <laughs> ไปเลยไปเลย เออคิตตี้จะไปก่อนเพื่อนละ
ไปแล้ว
ตาก็จะปล่อยโคมพ่อจ้อยก็ จุดไห
ตาจะปล่อยโคมแล้ว เอ้าตาทำไมไม่ไป
ดูพ่อจ้อยจะทำอะไรอ่ะหลบก่อนเด้อหลบก่อนเด้อ
ไม่
ปีใหม่หลบเลยปีใหม่หลบเลย ปีใหม่หลบเลย ดูพ่อจ้อยจะทำอะไร ว้าว ว้าว
สวยไหมล่ะ
โอ้ยหนูหู
โอ้ยหนูมาดูใกล้ๆมาดูตรงนี้เร็วๆออกมาดูตรงนี้เร็วๆเร็วๆปีใหม่ปีใหม่ออกมาดูตรงนี้ลูก
สวย
มองขึ้นไปบนฟ้า นี่ไง
แล้วก็เป็ดนะเกล
หมดยัง ตาก็ปล่อยโคมไปละ
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
ว้าว
มืดจัง
สำหรับวันนี้เทศกาลออกพรรษา
นี่
สนุกไหม หนูปล่อยโคมไฟไปกี่อัน
นี่มันไปแล้ว
ไปแล้วใช่ไหม
ออกนอกบ้านไปเซ็น ไกลๆมันไปโรงเรียนแล้ว
ไกลๆแล้วใช่ไหม เหรอคะ
มัน
โอเค
เพื่อนเขาเห็นกันหมด
งั้ นจบแค่นี้ก่อนเนาะคลิปนี้
เพื่อนเขาก็บายบายอย่างนี้
ใช่ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว
เฮ้ย หนูหาป่า
ปีใหม่ นั่นพ่อทำอะไร
แม่
เอามาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเนี่ยปีใหม่บ๊ายบายก่อน สวัสดีค่ะด้วย ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
หยุด